ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว แต่ถ้ากายตายมันก็ต้องแตกดับ บาปกรรมก็โตขึ้นกับจิตอีก มันทำงานร่วมกันแต่ว่าผู้ที่สั่งคือใจ แต่สิ่งที่มีอำนาจเหนือใจก็คือกิเลส กิเลสสั่งให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง ให้ทุกข์ ให้ตี ให้ด่า ให้ว่า ให้โกหกหลอกลวง กิเลสมีอำนาจเหนือใจ ใจมีอำนาจเหนือกาย มันจึงสั่งกาย แต่สิ่งที่มีอำนาจเหนือกิเลสก็คือสติปัญญา เราจึงมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาไหว้พระมาสวดมนต์มาเจริญสมาธิ ทำให้สติสัมปชัญญะมันมีความเข้มข้น มีความเข้มแข็ง มีความแก่กล้า มีความคม สตินี่แปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว ระลึกได้รู้ตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งสตินี่แปลว่าแล่น แล่นมาเหมือนลูกศร แล่นมาทันในคราวที่ตากระทบรูป จมูกกระทบกลิ่น ลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัส ใจกระทบกับธรรมารมณ์ ถ้าพูดเรื่องนี้มันก็หนีเรื่องนี้ไม่พ้น ถ้าพูดเรื่องสติมันก็ต้องมาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ